วันนี้เราก็อยู่กับ After Match EP 3 ใช่ไหม
ชุดแข่ง
เฮ้ย
ชุดแข่งพร้อมเลย ออกเลย
เอาจริงไง คุณต๊อด
คุณโต๊ดคือใครวะ
บอกไปงั้นแหละ บอกชื่อไม่ครับทดสอบว่าสตาร์บัคเขาใส่ใจผมขนาดไหน
แอบเหมือน Deboom
เนี่ยเหมือน Deboom
ตอนคอเรียกม่อนว่าอะไร
เป๊ป
เลิกเล่นเลยเหรอเอรันดอร์
เลิกเล่นแล้วพี่ มาก่อน มันเล่นได้แค่ในซ้อมกันเหรอ
ตอนนี้ทุกคนกำลังเถียงกันเรื่องว่าคีร่าอยู่ไหน หาไม่เจอตอนสุดท้าย
เล่นอะไรอะโบโต้
เล่นเกม
ลงแรงเหรอ
ใช่ เล่นเกม ลงแรงให้ Deboom
เฮ้ยให้ Deboom ด้วยเหรอ
วันนี้เราก็อยู่กับ After Match EP 3 ใช่ไหม ก็วันนี้หนูมาแคมป์เรามาเริ่มที่แคมป์เพราะว่าเอาก่อนเนี่ยก่อนนี่หนูจะพาเอ้ยหวัดดี นั่น อันนั้นคืออะไรไม่รู้อันนี้คืออะไรเดี๋ยวพาถึงว่านี่คืออะไร
กิจกรรม
ว่าทำไม
ของทารอนกิจกรรม
คือหนูมากี่ทีหนูเห็นมันว่ามีอยู่แค่นี้ตลอด
กิจกรรมของทารอนติดเกมไงมันก็เลยยังอยู่แค่ตรงหน้าประตูอยู่
โหมันจะเป็นปราสาทอย่างนี้เลยแล้วดูทรงน่าจะยาวไกลก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เรามีที่เล่นเกมตรงนี้ด้วยนะ
ชุดแข่ง
เฮ้ย
ชุดแข่งพร้อมเลย ออกเลย
เวอร์ชันหนึ่ง ลืมไม่ได้ห้องซ้อมเลย
ไปกวนห้องสอบ
ห้องซ้อมมันรกกันดิ
เออสงสัยอันนี้ของใครอ่ะ
ที่น้
หน้าตาเป็นมิตรมาก
ำแท่นบูชาของเรา
รวมความสำเร็จของเรา เย้ อันนี้อันใหญ่มากเลยเทียบกับหน้าหนูอันใหญ่จริงแบบถ้วยอันเก่าที่ได้ตอนแรกมันเป็นถ้วยปลอมนะอันที่มันไม่ใหญ่มาก
อันนั้นถ้วยจริงถ้วยหลัก
จุดนี้ถ้วยปลอมเหรอ
อันเนี้ยถ้วยที่แบบทำขึ้นมาใหม่ อันนั้นคือถ้วยหลักที่ใช้ถ่ายรายการที่เล็กๆอ่ะ
แล้วอันนี้มันดูอลังกว่าอีก
อันนี้มันทำมาใหม่
ใช่ไหมข้าวตอกใช่ปะ Nope ข้าวตอกก็บอก
ไม่ได้ไปด้วย
อันนี้คือภูมิเพื่อนเพื่อนหนูที่อยู่ที่นี่ ใช่ไหมพี่ป้อม เห็นไหมพี่ป้อมบอกใช่ เย้
ไงมั่งเมื่อวานหลังจากดู replay
หลังจากดู replay เหรอ
ปรับแก้อะไรกันเยอะไหม
เมาอะเมากันหมดอะ
ปรับแก้อะไรกันเยอะไหม
เยอะเยอะเดี๋ยววันนี้รอดูเลย
ทำไมสองคนนั้นลงมาช้าเลยสองคนฝั่งเราอะ
มันน่าจะเพิ่งตื่นมันนอนเอาเต็มที่
เฮ้ยเต็มที่เลย
อืม
ไหวพี่
เป็นไงบ้างบูมวันนี้เตรียมความพร้อมมา หลังจากดู replay เมื่อวาน
เต็มที่
เตรียมความพร้อมขึ้นไหม
วันนี้พร้อมชนะครับวันนี้
เฮ้ยวันนี้แบบตัวที่มาแน่ๆหนึ่งตัว
ฟีนิกซ์เอลซุมาแน่ครับ
สจวตอะสจวตหรือไวโอเนี่ยตัว
ก็ถ้าเกิดเขาปล่อยก็น่าจะมาแน่ต่อมั่นใจผม
เอาจริงไง คุณโต๊ด
คุณโต๊ดคือใครวะ
บอกไปงั้นแหละบอกชื่อไม่ครับทดสอบว่าสตาร์บัคเขาใส่ใจผมขนาดไหน
เฮ้ยอันนี้ทำ vlog กระแสสังคม
คุณโต๊ด
อันนั้น
อันนี้เปลี่ยนชื่อตลอดคุณโต๊ด
แต่นี่คุณโต๊ด
เมื่อกี้มันตั้งชื่อผมด้วย
แต่มีพนักงานคนหนึ่งจำผมได้นะเขียนไม่ถามชื่อผมแล้วเขียนมาเลยม่อนอันนั้นคือจำได้
เฮ้ยลองบอกผมไม่ได้ชื่อม่อน
ผมชื่อโต๊ด
ผมชื่อโต๊ดอันโต๊ดพี
แล้วตัวบิ๊กไปแล้วกูบอกแล้วนะเพื่อนเขาบอกแล้ว
อร่อยไหมพี่
ไอ้ขนาดออนไม่ได้ทำอะไร
สวัสดี
สวัสดี
อร่อยไหมไม่กินข้าวเหรอกินแค่นี้เหรอ
กินแล้วไงที่แคมป์
อ๋อ นั่งหากันเหมือนสอบเลย
บุรีรัมย์รีเวิร์สเว้ย
พี่บูว่าใครชนะ
บุรีรัมย์ทั้งใจ
โอเค
บุรีรัมย์รีเวิร์ส
โอเคพี่โอว่าใครชนะ
คนนำ
คนนำโอเค เต็ม 100% เราไหวกี่เปอร์เซ็นต์
คนนำครับ
คนนำคืออะไรวะคนนำพี่นนท์
ชนะ
พี่นนท์คิดว่าวันนี้ใครชนะ
ใครชนะเหรอคนนี้ได้3ไง
ไม่คุยด้วยละ เราเป็นมนุษย์หลอดใครต้องการหลอดติดต่อได้ หลอดทุกครั้ง ครั้งที่แล้วก็มีครั้งนี้ก็มีงอป่องเสบียงไป ดูตอนกินเอ้ยกินตอนดูก็ผิด
ช่วงที่มีอาทิตย์วิเคราะห์
อี ให้ข้าวตอกทำแทนข้าวตอกชอบทำ
ข้าวตอกจะเป็นชื่ออะไรข้าวตอกคิดวิเคราะห์
แต่อันนี้แอบเหมือน Deboom
อันนี้เหมือนมากเลยหนูว่า
แอบเหมือน Deboom
อันนี้เหมือน Deboom อันนี้มีคนเดียวเลยสองรถเนี่ย
อะไรจากฉัน
ยังไง
โบพ่น
ฮัลโหลพี่ฟอส
ไอ้เป๊ปพ่น
หรอฮัลโหล
ไอ้รอนพ่น
หรอ
ไอ้ด้าพ่นดิ
ฮัลโหล
พ่นมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่โอพูดดังประมาณนี้ป่ะ
เพิ่มเสียงไอ้เป๊ปให้หน่อย
เอาแม็กเลย
วันจูจีไม่ได้เป็นคนเกเร
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
วันดูที
โอ้โหไม่ได้ยินเสียงไอ้มอนเลย วันดูทียังไงอะไรวะ
พูดเปิดดังๆเลย
ของผมเบาเสียงพี่โอมนิดนึง
เปิดดังๆเลย
ไอ้พวกไม้หวาน
เสียงไอ้มอนดังที่สุดในโลกอ่ะ
เบาเสียงพี่โอมนิดนึงนะของผม
อะไรเสียงไอ้มอนดังให้ดังที่สุดครับ
หรอหรอหรอ
เออดังๆไว้ก่อนเลยตัวเนี้ย
หรอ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 ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาดีๆอ่ะปกติมึงไม่ได้ฮัลโหลยังไง
ฮัลโหล
ไอ้นังโด
ของผมเบาเสียงพี่โอมลงนิดนึงนะ
เฮ้ยของนอนเบาเสียงพี่โอมลงด้วยนิดนึง
ไอ้เหี้ยกูหา
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเอาใครมันจะเอาใครเนี่ย
ไอ้กระต่ายโดนคอ เฮ้ยกระต่ายวิ่งไปยังวะ
แต่ถ้าเรื่องกันไร
ล่างสองตัว
ต่อยโดนอะ
เรียกแล้วใจเย็นใจเย็นนะ
เฮ้ยฟินิกไปฟินิกโตโร่ไปฟินิกโตโร่ไป
สกัดไม่ได้ไปสกัดไม่ได้ไป
ฟินิกโตโร่
สกัดไปสกัดไปแล้ว
ได้ชมได้ชมได้ชม
สกัดไปนะเว้ย
เฮ้ยลุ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 ย
ตัวตายตัวตาย
ถ้า
เราบอก
ได้นะเว้ย
กูฟิกออกได้เฮ้ย
เราแข็งกูมาอยู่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 
เฮ้ยมันเอากูสุดมันเอากูสุดมันเอากูสุดเฮ้ย
ดอดูลันดอ
น้องหมดแล้วน้องหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยสวย
สวยสวย
สวยสวยสวย
ฟีนิกซ์ฟรี
ฟินิกฟรีฟินิกฟรีเฮ้ยสวย
ตาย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 
สกัดฟิกแล้วสกัดฟิก
เหลือแต่แทงเหลือแต่แทง
เฮ้ยโตโร่ลงบ่อ
ลันดอลันดอลันดอเลยลันดอดิ
ตายตาย
ยังไม่ตาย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 
ตายแล้วฟินิกซ์เตียมันเรียกมากูไม่ไหว
สอง
กูไม่ไหวนะ
บูมมาบูม
ตาย
ตาย
อยู่
พี่มี
เดียวปิดได้ป่ะปิดได้ป่ะกูปิดอยู่
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
กูเดินอยู่
ไอ้กูตีไปช่วยกูตีไปช่วยเฮ้ยรอดูดิ
สวยบอส
เอ้ยยิงไหวอยู่นะเว้ย
โอ้ยหลัง
สองรอบนะเว้ย
มันจะฆ่ากูนะเว้ย
โตโร่โดดคำกูนะเว้ยโตโร่โดดคำกูนะ
เออเล่นไปกูรีบดีก่อน
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาดึงมาดึงมา
ฟินิกได้เกิด
ไม่ได้กลับได้
เพื่อ
ฝากยิงหน่อย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เป็นอีกคู่ที่เรียกได้ว่าสนุกสุดมันตั้งแต่เกมที่1เลย
แวนเจ็บแวนเจ็บเอ้ยแวนลึกจัด
เอ้ยดูหน่อยได้ปะ
ดูอยู่พี่มันต้องฟิกอะ
ตายตายตาย
สวยเอโซ่ขึ้นนะเห็นปะ
ตาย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 ช่วยอยู่พี่ป๊อตรับให้
สวย
ฮะตายอะไร
โดนแหละ
ผีเสื้อต้องฟิกแล้วต้องฟิกแล้ว
กูดึงกูดึง
ดูดูดู
เดี๋ยวมันจะดึงมึง
ไม่กูไหว
ตายตายตายเฮ้ยพี่ป๊อตคอมโบ
กูอ่ะ
ทีเดียวมาดิไม่แวนตายแล้วแวนตายแล้ว
ไหวเว้ย
โอ้โห
ไหวไหว
มาดิเฮ้ยเกี่ยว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 
ตีป้อมตีป้อม
ไม่ต้องเอาคนไว้
เฮ้ยเอาคนเอาคนคนก่อนเฮ้ยแวนการล่างจะเข้าแวนการล่างจะเข้าตีป้อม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 
ป้อมจบแล้วตีป้อมจบแล้ว
ตีป้อม
เฮ้ย
ไปจ้า
เฮ้ยโดนใหญ่ค่ะ
อารอนมาแบบไฟแลบครับคุณผู้ชมครับ10 นาทีครับ MVP ตรงนี้กับมือปืนสระบุรี Deboom
นี่ไม่เอากระจกมาส่องไม่ยิงข้างหลัง
อินเทรน อินเทรนเกมกีฬากันหน่อยครับมือปืนสระบุรี
ล้มครั้งเดียวก็ตอนโดนวีบอสเองครับ 2-1 ฟิกเกอร์จับ
แล้วมอนฟาร์มล่าง
พี่บอส
เด็ดละ
ขนาดปิดเลยกูมาปิดนะเว้ย
เฮ้ยคาเฟ่สปินแล้วนะเว้ยคาเฟ่อาจจะตายแล้วมันจะแลกผมแล้วคาเฟ่สปินแล้ว
ก็ข้ามน่ะชัดดาวอ่ะ
เต้สปินแล้วเต้สปินแล้วจับไปแล้วมันมีแลกเลือดนะ
รับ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 กูรับกูรับกู
2 วิ
เอ้ยกี้ฟิกมา
2 วิบอลลองตาย
แลกเลือดแล้ว
แลกเลือดแล้ว
ระวังตายนะเว้ย
อย่าตายเลย
ดึงยาวได้ไหม
ดับไม้ดับไม้ต้องดึงยาว
ก็มันจบ
จะเข้านะเว้ย
กูเกิดกูเกิดกูเกิด
รีบเรื่อย
โยมาขึ้นเลย
แป๊บนึงไม่มีขึ้น5 วิ 4 วิกูกลางติให้
เข้าไปเจ็บเข้าไปเจ็บ
โอ้ยเฟไม่ตาย
มันขายดูใจมันจะบีดอะ
ต้องใส่อะ
แปะว่าแปะว่าเฟรนแปะว่านะ
มันไม่จับอะ
แม่งไม่จับกู
แม่งไม่จับ
จี
ไวไปไหนวะ
เซฟิตมีบอลนี่คือนานมากครับไม่ได้เจอนานมากล็อกเขาอยู่ไฮเบรกเนี่ย
เอ้ยมันหันเข้ามันหันเข้า
มันจะเบิร์ดก่อนมันจะเบิร์ดก่อน
ไม่ก่อนอีกเยอะก่อนอีกเยอะก่อนอีกเยอะ
สูติแล้วสูติแล้วสูติแล้ว
กลางนี้กูจะสี่
ไปดิ
ไฟเลยไฟเลยไฟเลย
กูพังออกให้มี
เรียตีเรียตีให้กู
ดูกูดิ
ดูอยู่ดูอยู่
กูเล่นหน่อย
วิกู้วิกู้
ดูอยู่นอน
สวยแล้วนอนกูหิวให้
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวได้ไหมเตียวโนฟิก
เจียวตายเจียวตาย
เฮ้ยเล่นขวา
กูหิวให้กูไหวไหวอยู่ไหวอยู่
กูต้องขึ้น
แค่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวกูโดนแข็ง ไม่มีอะไรกูตีป้อมให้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 เล่นได้เล่นได้เว้ย
กูรีให้แล้ว
กูยิงอยู่
ให้แล้ว เล่นในตัวเล่นในตัว
ตีบ้านได้นะเว้ย
เฮ้ยลิปโป้ตายเนี่ยเฮ้ย
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้านนี่ตีบ้านนี่เฮ้ย
บ้าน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 
เฮ้ยเก็บไว้เว้ย
2-2ครับเป็นเกม10 นาทีอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหรอซ้อมท่า ตักนี่เมื่อกี้ที่ซ้อม
ท่าเดียวกันมา
ไม่ตีน้ำเลยเหรอไม่ว่ายน้ำเหรออะไรครับ MVP นี่ครับดอเรียครับโอ้ยังไม่ค่อย success นะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
เฮ้ยลิงเจ็บลิงเจ็บ
เฮ้ยผักโดน
ดูหน่อยดิ
ดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ย
คิกซี่ลองซี่
เฮ้ยดูกีฬาจากขวา
มายกกู
เฮ้ยเฮ้ยมันยกมันยกมันยก
ดูดี
ไปดีเฮ้ยกีฬา
ดึงมาดึงมา
ขี่จากซ้าย
ดึงเฮ้ยขี่พวงขวาระวัง
กูมีล้างอยู่ยังมีล้างอยู่
ไม่ฉี่อ้อมฉี่อ้อมฉี่อ้อม
เราจบล่างเอาด้วย
ย่างอยู่
กิ๊กซี่เจ็บมากกิ๊กซี่เจ็บมากจะตายแล้ว
มาหลอดมาหลอด
ตายตายดูดีดูดี
เฮ้ยมาหลอดมาหลอดกูล็อกมาหลอด
เกียร์คลิปได้พี่โอมีล้าง
ไม่มีไม่มีล้างไม่มีล้างไม่มีล้าง
ฉี่น้อยฉี่
ดูดีพอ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 
บอลพี่เช็คให้จานเว็บ
กีฬาไม่พอ
เล่นกลางบนไปก่อน เฮ้ยกีฬาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยกลาง
ตายนะเว้ย เฮ้ยดูดี
ดึงก่อนดึงมาบนดึงมาบนดึงมาบน
ได้ดึงได้ดึงได้
ระวังช็อก
เฮ้ยกีฬาแม่งเหยียบบุมโดนว่ะโอ้ย
กีฬาไม่แข็งเอง
น่าจะหมด
น่าจะหมด
กีฬาเข้ามาจากไหนวะ
ไม่รู้
เว้ยมันอยู่ตรงพวงซ้ายเว้ย
กันไหวไหม
กันยังไง
โอ้
อยากกอบนะ อยากกอบนะ
เลิกเล่นเลยไอ้ลอนดอน
เลิกเล่นแล้วพี่ลาก่อนมันเล่นได้แค่ในซ้อมกันหรอ
ตอนคอเรียกมอนว่าอะไร
เป๊ป
ทำไมอ่ะ
เปปเปอร์มินไม่มันเรียกว่ามันทับกับไอ้นี่ไงกับไอ้นอน ก็เลยเรียกไอ้เป๊ป
นอนมอนนอนมอนอะไรอย่างงี้งงไหม
ก็เลยเป๊ปเป๊ปกับ
มาจากเปปเปอร์มินฟิล
มันอยากตั้งชื่อตัวเองมันเปลี่ยนชื่อทุกวันเลยตัวนั้นอ่ะ
ลาก่อนลันดอมาเล่นได้แค่ในซ้อม
รันดอต้องเล่นต้นเกม
ว่ากูเปิด
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
กระป๋องแค่กระป๋องเดียว
ไม่เกี่ยว
อยู่ฝั่งเลส
เขากินกระป๋องใหญ่แน่เลยแต่เมื่อวานกินกระป๋องเล็กก็แพ้ ไม่น่าเกี่ยว อาจจะต้องเลิกกินเงาะ อาจจะต้องเลิกกินเงาะเลยอาจจะหาย
ไม่ได้เช็คฝั่ง
ข้างหน้าจะไม่กินเงาะกระป๋องตอนนี้ทุกคนกำลังเถียงกันเรื่องว่าคีราอยู่ไหนหาไม่เจอตอนสุดท้าย
มึงเห็นช่วยไม่ทัน
เขาดักดีแล้ว
ใช่แบบตอนคนดูข้างนอกนั้นที่แบบสวยแล้วแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
ๆคิดว่าถ้าไม่โดนดักก็เราก็น่าจะแบบ
ก็มีลุ้นแต่พอโดนดักแล้วก็ น่าจะไม่ไหว ได้แหละเอาใหม่อาจจะเป็นเพราะเราเก็บหลอด ครั้งหน้าไม่เก็บหลอดไม่กินเงาะ
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลยครั้งหน้าไม่มาด้วยอย่า
เราอยู่ top 4เนี่ยอยู่ top 4นะอ๋อเพราะเราแพ้แบบ 3-2 2 เกมเลยใช่ไหม
อะไรนะพี่ ไอ้โอร่อยไทยน่าพี่